ช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับวันนี้นะครับผมมีนะครับผมบอกละทักหาพ่อกานต์ชัยพ่อกานต์ชัยว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะพ่อกานต์ชัยว่า อันผมทักถามพ่อกานต์ชัยว่าพ่อได้กินข้าวกินน้ำไปผมถามว่าจั่งซี้เนาะผมเลยว่าเพิ่นเลยตอบมาว่าบ่ลูกเพิ่นว่าจั่งซี้ผมก็เลยนะครับผมสั่งไอ้น้ำโค้กนะครับผมมานะครับผมสั่งน้ำโค้กไว้สองแก้วนะครับให้ผมแก้วหนึ่งแม่มิครับพ่อกานต์ชัยนั่งอยู่ไสแม่เอาไว้นี่ก่อนแก้วหนึ่งครับโอเค
ถือไปไม่หมดใช่ไหม
ครับผมซื้อไปบ่เบิด
อาจะใส่
ครับได้ครับโอเคครับนี่นะน้องโซเฟียดีจ้าเห็นเต้นพ่อกานต์ชัยบ่บ่เห็นบ่ทางไหนนอมันเต้นนี่บ่นอเฮ้ยจ้าเอ๋
จ้า
สวัสดีครับพ่อ
เอาโหลดได้ก่อนยังกำลังลงคลิป
มีไฟไหมครับ
พอแล้วว่ากลับบ้าน
ไม่ได้กลับไปบ้านแพงหนูซื้อมาฝาก
อะไรโอ้ thank you
ครับ
นอนน้อยแต่นอน thank you thank you
<laughs> เหรอ ครับ
ปัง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 
ครับผมขอบคุณครับ
จานเปียกเลย
พ่อได้กินข้าวไป
โอ้ยพอกินแต่เว้น
บ่ครับ
นอนเล่นนอนหัวอยู่
บ่เรียกคลิปแล้วมื้อนี้
ไปเรื่อยๆ
<laughs> บ่ลูกบ่ได้กลับลูกไปอั่นซักเสื้อผ้าอยู่บุญอยู่บ้านแพง
ไปดมบ่
แม่นครับ
ต้นบักทุเรียนเป็นไง
บ่ได้ไปโดมเด้บ่ทันเข้าไปแต่ว่าบ่ตายดอกผมเบิ่งแล้ว
แม่นบ่
แม่นครับบ่ตาย
ดีแล้วดีแล้วกำลังโหลดคลิปกันหน้าเวทีมัน
มื้อนี้พ่อมาแต่ถึงครับแต่มื้อเช้าบ่
11 โมง
11โมงโอ
มาก็ถ่ายคลิปกอกๆแก๊กๆบ่ได้นอนเลยเด้
้ อ๋อ บ่ได้นอนเลย
นอนบ่หลับมันร้อนแน่มื้อแลงจั่งนอนเอา
อ๋อ แม่นครับ
ลงมาฉากจั่งนอน
มื้อนี้เล่นคือเก่าคือมื้อคืนเลยบ่ครับมื้อสไตล์เก่าเลย
แม่น ตายเก่าเลยงานเจ้าภาพ
งานเจ้าภาพแต่ว่ามื้ออื่นรุ่นเลขบ่นี่
โอ้ยเลขออกที่หนึ่งหมอชิตพู้น
โอ้หมอชิดเอามื้ออื่นเฮาบ่ได้หมอชิดหรือมื้ออื่นเหลวโคราชบ่
บ่แล้วเนาะโคราชตลาดมารวย
อ๋อมื้อเหลวโคราช
มึงใส่หยังมาเนี่ยใส่ยานอนหลับบ่จ๊ะ
บ่ เพราะว่าพ่อว่าท่านกินข้าวกินน้ำเนาะ ก็เลยจัดมาให้
มึงถามกูจักโมง
ฮะ
ถามกูจักโมง
แกตะบุญแล้ว
เออถามกูบ่าย 2แหม กูก็สิ ถามกูตัว ถามกูบ่าย 2
แต่อันนั้นนอนผมก็ตื่นเลยพ่อ ผมถามว่าหาพ่อ ผมนอนผมก็ตื่นเลย
บอก
แม่นครับ อยากนอนมื้อคืนน่ะไอ้มื้อวานน่ะกลับรถมาจากสุรินทร์แม่นบ่ว่า ผมบ่ได้นอนเลยเด้
เน็ตคือขี้ร้ายใช่ปะ
กลับรถมาจากสุรินทร์ผมบ่ได้นอนเลยแล้วนี่ มาฮอดขอนแก่นได้นอนอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
บอก
แล้วก็ขึ้นสาก แล้วก็สอดแจ้งเลย
พอลงมาฉาก3พอก็สินอนแล้วมัน
อืม เพิ่นไปถ่ายลูกสาว
ฝนตกได้ FC ก็มา
แม่น FC สาวน้อยหนาแน่นเนาะว่าเนาะพี่นี่
แต่จะคลิปแล้วมื้อนี้
มื้อนี้นี่แหละก็คลิปที่สองเพราะว่า น้องก็มา เนี่ยแหละคันมานำไอ้คนที่แบบ เขาเจ้าบ่ฟ้าวจังซี่แหม เขาเจ้าบ่คิดนำคลิปจังซี่ก็เลย ได้อันนี้คลิปที่สองนี่คลิปหนึ่งถ่ายขวัญ
เดี๋ยวก็ได้รถแล้วเดี๋ยวก็ได้รถแล้ว
ครับ อีบ่โดนแม่นว่า
อีกบ่เกินอาทิตย์
นี่พี่น้องครับมีข่าวดีมาบอกพี่น้องอีก
เพราะว่ามันเขาบอกว่า10กว่ามื้อ10มื้อ
10กว่ามื้อเดี๋ยวนี้ผ่านไปแล้ว6มื้อแล้ว
ใช่ไหม
แม่นครับ6มื้อ6คือ4หามื้อนี้แหละ
นับวันที่26 26 27 28 29 30 5มื้อนี่แหละ
26 หามื้อนี้หามื้อนี้ครับ อีบ่โดนก็ได้ขี่แล้วพ่อเนาะ
แม่น
นี่
มีคนขับใหม่มาได้บัดนี้
มีคนขับใหม่มา
มาขับโดยเฉพาะเลย
แม่นบ่ครับบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย คือขับไปฮอดหม้องแล้วก็นอนบ่
จ้างเขาแต่ละหมื่นกว่าบาท
อืม อันนี้คือจ้างเขา
จ้างเขา
อ๋อตกแฮงบ่พ่อวังหนึ่งอะ
ไม่แห้งไปปล่อย
บ่
คือจะเป็นหวัดเลยยังมุกไก่เลย
โอ้บ่เป็นหยังครับพ่อสบาย ทุกคนมันมีภูมิต้านทานบ่คือกัน ว่างั้นว่าเว้นแม่ FC เพิ่นโอนเงินมาให้เพิ่นว่าซื้อน้ำสู่พ่อกานต์ชัยกินได้เด้อเพิ่นว่า
โอ้เห็นมึงโพสต์อยู่กูลุ้นว่าเลขศูนย์คือบ่3โตวว่ะ
<laughs>
ขอบคุณ40คิวงานเฮียตูมตาม
ป๊าด
สอบไหม เต้ยเทนเมนต์40 คิว
อ๋อแต่ ปีหน้าบ่วะ มัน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 มีทุกปีเด้อ
ทุเรียนอยู่บ้าน
ปลาพี่น้องต้นนี้แล้ว
ฝน
พ่อมือได้พ่อสิพาผมไปเบิ่งบ้านพ่อ
เนี่ยมึงไหนนี่ต้นใหญ่ โอ้ยมาสิพาไปเมืองไหนก็รถมาต่ำกันก่อนเนาะ
ครับพ่อ เออ
เช็ค 1 2 3 4 5
บ่ได้ไป มาไปหาทายข้างนอก
10 นาทีการแสดงเข้าสู่ยอดแถวสอง
ครับ โอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับ
ของผ่านครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ก็สิ
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณครับหลวงพ่อ
จ้าจ้าจ้า นี่ครับผมหนังงานของมื้อนี้
ท่านเจ้าวาดคณะสงฆ์ทุกรูปพระเถระนุเถระ กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านเปื่อยน้อยสุขสวัสดิ์พี่น้องชาวตำบลบ่อพันขันพี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมินะครับและแฟนเพลงตรงไก่ไก่ทุกๆสถานที่ที่เข้ามาบริเวณงานนี้แล้วนะครับ
มาเยี่ยมยามอีพ่อครับว่า ครับงานกำลังเริ่มครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ นะครับที่ทีมงานจะเปิดทำการแสดง
จานดนตรีกำลังขึ้นไปครับ
ผู้สถานที่ก่อนที่ทีมงานจะเปิดทำการแสดงก็คงจะเป็นหน้าที่ของทางพิธีกรพิธีการที่จะนำเรียน เชิญทางคณะกรรมการผู้จัดงานของท่านประธานนะครับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานและกล่าวประชาชุมชนในจุดของการตอนนี้ได้พร้อมแล้วผมว่าจะมีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพิธีกร
มีแห้งคิงครับพี่น้อง ซื้อน้ำมาฝากอีพ่อครับ คุณย่าสวัสดีครับ
ทุกท่านด้วยครับ
คุณย่ากินข้าวยังครับ กินแล้วเหรอ ใจเย็น อุ้งยิง ใจเย็น
นี่จ้ะอุ้งอิง
บัวว่านี่
อ๋อ
บัวผมมันใจเย็นในรูปสนุก
ว่าคอยกระตื่นคอยกระตื่นมา
ว่า อุ้ย
ใส่กระตื่นมา
โอ้เต้
นี่อุ้งอิงนี่
บัวผมว่าสิหยอกเพิ่นนั่นอยู่ในรูปสนุก
อ๋อนี่อุ้งอิง
อ๋ออุ้งยิง
อุ้งอุง
อุ้งอุ้ง <laughs> อุ้งอุ้ง
เร่งเวลาลูกเร่งเวลาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คุณพ่อ พ่อกินข้าวยังครับ
กินแล้ว
กินแล้วเหรอ
ตอนนี้กำลังเร่งลูกทีมอยู่
กำลังเรียนรู้สิ
เร็วๆลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไม่มีบ้างอะโหลหรอวะ
ยังเหมือนกัน ยังแหบเลย
พ่อยังห้องแห้งหลาย
นะ
มันสิเบิดเสียง มันสิบ่ฮอดสายอีพ่ออีแมวดิ
แต่อีพออีแมงเมื่อพอดีแล้วกำลัง
<laughs>
เป็นไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนไม่เพียงพอเสียงหลอดเสียงมันจะไปไว้
แม่นบ่ครับพ่อ
บ่คือ
มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ไสครับพ่อมื้อนี้อยู่
มื้อนี้อยู่บ้านเปื่อยน้อย
เปื่อยน้อยตำบลบ่อพันขัน
ตำบลบ่อพันขัน สุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะพ่อเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศหลังเวทีเฮามื้อนี้ครับพี่น้องครับ
หรือว่าใจกลางทุ่งกุรา
แม่นครับเอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
แห่งแล้งของภาคอีสาน
อุ้ย
มีชื่อกล่าวขานทุ่งกุราร้องไห้ ร้อนแดดเผา
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ